นำตัวเลยครับ
ครับผมคำภูทองหล่อครับผม
ครับผมเอ่อได้ใช้แอร์ไฮบริดหรือแอร์ไม่ติดเครื่องนี่แล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ ใช้ดีครับผมเพราะว่าผมไม่ชอบที่ว่าอากาศมันเย็นมาก
อ่า
ผมก็จะปรับอุณหภูมิให้มันเยอะขึ้นมาหน่อย
ครับ แล้วในขณะที่เคยใช้แอร์ตัวนี้ในขณะนอนหลับพักผ่อนไหมครับ
ก็เคยใช้ชั่วคราวแบบ พอมันอากาศมันเย็นแล้วก็ปิด
เพราะว่าเนื่องจากว่าเราทางคุณคำบูไม่ค่อยชอบเย็นมาก
ครับผม
ครับเคยขับแอร์ตัวนี้อย่างเดียวแล้วปิดแอร์เครื่องไหมครับ
เคยครับผม
แล้วได้ผลดีไหมฮะสามารถทดแทนแอร์ตัวเครื่องยนต์ได้ไหมครับ
ได้ครับผม
อ๋อมีความเย็นเพียงพอ
ก็ พูดถึง การที่ว่าประหยัดน้ำมันก็สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เหรอครับ
ครับผม
ถ้าเราใช้แอร์ตัวนี้อย่างเดียว
ครับผม
หมายถึงว่า สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือตอนนี้อย่างวิ่งไปไหนไกลสุดครับ
สงขลาครับผม
สงขลาแล้วเหลือน้ำมันประมาณกี่ลิตรครับจากนี่ไปสงขลานี่ได้มาประมาณ
ก็ ผมกลับมาเติมที่บริษัทที่ก็สามร้อยสามสิบ มั่งสามร้อยสามสิบเศษ
สามร้อยสามสิบลิตร
ครับผม
อ่า
สามร้อยสามสิบลิตร
ซึ่งเมื่อก่อนนี่อยู่ที่ประมาณ
สามร้อยสี่สิบสามร้อยห้าสิบลิตรครับ
อืมก่อนที่จะใช้แอร์ตัวนี้เพราะงั้นพูดง่ายๆไปกลับสงขลานี่ได้ประมาณ
ครับผม
สิบห้าถึงยี่สิบ ลิตร
ครับผม
มีแน่นอน
ก็ถ้าคิดถึงน้ำมันก็ บางบางเที่ยวมันก็ถึงสี่สิบลิตร
ไปกลับเนี่ยนะ
ครับผมที่ว่าครับผมที่ว่าเหลือเหลือ
สงขลาเนี่ยนะ เหลือเนี่ยนะ
ครับผม
ดีกว่าดีกว่าใช้แอร์อย่างนี้อย่างเดียวแน่นอน
ครับผม
เห็นเลยว่า สามสิบสี่สิบ ลิตรมีให้เรา
ครับมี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 
มีแน่
มีคืนบริษัทแน่นอนครับผม
อืม อืมครับเพราะว่าแอร์ตัวนี้เนื่องจากว่ามันไม่ใช้กำลังจากเครื่อง
ครับผม
มันก็เลยไม่กินกำลังเครื่อง
ครับ
อืม ครับก็โดยภาพรวมก็ถือว่า พอใจไหมครับ
ก็ตัวนี้ก็ผมพอใจนะแบบผมก็ไม่ชอบอากาศเย็นมากเท่าไหร่
<laughs> แล้วสู้แดดไหมสมมติเราขับกลางวันบ่ายสามนี่แอร์ตัวนี้อย่างเดียวนี่สู้แดดไหวไหม
ก็เฉพาะของผมผมไม่ชอบอากาศเย็นมากเท่าไหร่อยู่แล้วไง
นี่มาเย็นก็เลยนะก็ก็เลยไม่ได้ลองกันเนาะ
ก็ ก็ ปกติช่วงที่ว่าติดมาแรกๆนี่ก็ อากาศร้อนๆนี่ผมปรับอุณหภูมิต่ำนี่ก็
นี่ปรับไปจนถึงนี่ตอนนี้นี่ยี่สิบเจ็ดนะครับนี่
ครับ
นี่
ผมปรับผมปรับสิบเจ็ดนี่บอก มีเกล็ดน้ำแข็งออกมานะ
นี่ยี่ อ๋อเหรอครับ
ครับผม
อ๋อ อืมมีเกล็ดน้ำแข็งออกมา
ครับผม
อืม
พวกเกล็ดน้ำแข็งพวกละอองความเย็นเกาะเต็มหมด
ครับ อืม มีฝ้าขึ้นทีฝ้าขึ้นหน้ารถ
ครับ
นั่นขณะนั้นเป็นเวลาประมาณกลาง
ช่วงบ่าย
บ่ายเนี่ยนะ
ครับ
อืม แสดงว่านี่เย็นมาก
ครับ
ครับครับ เพราะฉะนั้นก็โดยการเรื่องความเย็นนี่ก็มีประโยชน์
ครับ
ครับ แล้วก็ให้ข้อดีประหยัดน้ำมัน
ครับผม
มีพลังสู้กับแอร์เครื่องยนต์ได้
ครับ สู้สู้กันได้
อืม
แต่ทีนี้ผมมันไม่ชอบเย็นมากเท่าไหร่
เป็นคนไม่ชอบเย็นมาก เข้าใจครับ ครับครับเพราะเย็นมากจะเป็นหวัดเนาะ
เพราะว่าผมเนี่ยถ้าอากาศเย็นมาก ผมจะเป็นหวัดแบบ
อืม
พอโดนเย็นมากปุ๊บเราไปเจอ
อืม
อากาศร้อนปุ๊บ ผมจะเป็นหวัดแดด
ไม่สบาย อืมอืมไม่สบาย
คือ หวัดแห้งๆไม่มีน้ำมูกเนี่ย
เข้าใจเข้าใจแต่เป็นหวัด
เราหายใจไม่ค่อยออก
อ่า เข้าใจเข้าใจตอนนี้ต้องอยู่ในที่ที่ อ่า อากาศดีๆหน่อย มีลมข้างนอกบ้างครับครับครับ
ครับ
ครับ กล่าวโดยภาพรวมแอร์ตัวนี้ก็มีประโยชน์
มีมีครับผม
อืม ครับครับ มีก็ขอบพระคุณนะ
ครับผม
ที่ให้ข้อเสนอแนะนะครับข้อแนะนำขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดี
ครับ